เมนูสุขภาพวันนี้พี่ป๊อปทำอะไรให้โบตันคะ
อ่าเมนูสุขภาพในวันนี้นะครับก็จะทำเป็นสมูทตี้ครับน้องโบตัน
ค่ะ โอ้
แต่เป็นสมูทตี้แบบน้ำผลไม้แบบไทยๆเลยไทยแบบโบราณเลยครับ
โบราณเลยคืออะไรคะ
ครับ ก็คือสมูทตี้ตรีผลาครับ
โอ้ ตรีผลาตรีน่าจะแปลว่าสาม
เคย ใช่ครับแล้วผลาแปลว่าอะไรครับ
ผลา ผลไม้
ผลาอ่าผลไม้สามอย่างครับ
อ๋อ ค่ะแล้วมันมีอะไรบ้างคะตรีผลาของพี่ป๊อป
อืม อ่า ก็คือตรีผลาเดี๋ยวต้องเล่าก่อนว่าตรีผลาเนี่ยเป็นแบบเครื่องดื่มแบบโบราณนะครับที่จริงในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็จะ
ค่ะ อืม อืม
ใช้ตัวตัวยาพวกนี้ผลไม้พวกนี้เป็นตัวยาในการรักษาโรคนะครับ
อืม อ๋อสมัยนั้น
สมัยนั้น
ค่ะ ที่ยังไม่ได้มียาอะไรในเหมือนสมัยเรา
ใช่ครับแต่วันนี้เราจะเอาผลไม้สามอย่างอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มาทำเป็นสมูทตี้แบบร่วมสมัยแบบเราๆกันนะครับ
อุ๊ย ดีจังเลยพี่ป๊อปสามอย่างนี้มีอะไรบ้างคะพี่ป๊อป
อืม ครับ สามอย่างก็มี มะขามป้อม
มะขามป้อม
ครับแล้วก็สมอไทย
สมอไทย
สมอพิเภกครับ
สมอพิเภกตันรู้จักแต่มะขามป้อมค่ะพี่ป๊อปเพราะว่ารุ่นตันเนี่ยเคยคุ้นแต่ว่าเออถ้าจะแบบว่าเรื่องของแก้หวัดป้องกันหวัดเนี่ยต้องมะขามป้อม
อืม
แต่ว่าอีกสองอันใช่แต่อีกสองอันเนี่ยสิตันไม่รู้จักค่ะพี่ป๊อป
เพราะ วิตามินซีสูง อย่างสมอไทยสมอพิเภกนะครับบางทีเขาเขาบอกว่าสมอไทยเราเอาไปอมกันหรือแบบเอาไปทำให้ชุ่มคอนะครับแล้วก็ขับเสมหะด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อื
สมอพิเภกก็แก้เรื่องเกี่ยวกับระบบท้องไส้ได้ด้วยจุกเสียดขับลม
ม อ๋อ อ๋อ
บางคนก็บอกว่าแก้ริดสีริดสีดวงทวารด้วยครับ
โอ้ก็แสดงว่ามีคุณประโยชน์คนละแบบกัน
ใช่ครับแต่เรามา
สรรพคุณอืม
ทำเป็นองค์รวมก็คือเอาแต่ละอย่าง
อืม ค่ะ
มาต้มรวมกันเพื่อทำเป็นน้ำผลไม้ที่ชื่อว่าตรีผลานี่แหละครับ
ค่ะ อุ๊ย แสดงว่าตันทานเนี่ยตันจะต้องไม่เป็นหวัดแน่นอนแล้วก็อีกหลายๆโรคแต่
อืม ใช่ครับ
ที่แน่ๆคือสามอย่างองค์รวมเนี่ยพอมันมารวมกันเนี่ย
อืม
เรื่องของภูมิคุ้มกันมาแน่ๆ
ภูมิคุ้มกันมาแน่ๆครับ
อ่าสำหรับคนที่แบบว่าเป็นไข้หวัดได้หมดภูมิแพ้อากาศก็ได้อุ๊ยเริ่ม
ได้หมด ได้ ครับ
เริ่มเลยดีกว่าค่ะเออ
อ่าเป็นเครื่องดื่มป้องกันไข้หวัดก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก็คือ
ค่ะอ่า
สามอย่างเนี้ยเราจะต้องไปต้ม
ค่ะ
หรือเอ่อเขาเรียกอะไรไปต้มให้มันแบบเป็นน้ำเขาเรียกเป็นน้ำเหมือนน้ำผลไม้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาต้มกันนะครับ
ได้เลยค่ะค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ติดไฟก่อนนะครับ อืมก็เดี๋ยวตั้งน้ำครับ
ใส่น้ำเยอะไหมคะ
ก็ประมาณสองถ้วยครับโดยประมาณ
สองถ้วย
ครับ ก็คือสองถ้วยเราต้มให้มันเหลือถ้วยเดียวนะครับประมาณนี้
ค่ะ ต้องให้เดือดก่อน
แล้วก็ ใส่ไปได้เลยครับ
ใส่ได้เลยเหรอคะ
ได้เลยครับ
อ๋อแปลกจังเลยอันนี้ไม่ต้องรอเดือดเลย
อ้าว ไม่ต้องรอเดือดแล้วเพราะเราต้องเคี่ยวไปจนให้ตัว
อ๋อ
เขาเรียกตัวน้ำหรือตัวรสชาติของผลไม้สามอย่างเนี้ยให้ออกมานะครับแล้วสีก็ต้องออกเข้มๆด้วยครับ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเรารอต้มสักพักหนึ่ง
ค่ะ
คือจากสองถ้วยเหลือถ้วยเดียวนะครับแล้วสีของน้ำจะเข้มขึ้น
ค่ะอืม อืม
นะครับ ตัวของ เอ่อ ความ เขาเรียกรสชาติของผลไม้ก็คือตัวของสมอพิเภกเขาเรียกน้ำในผลไม้เนี่ยมันออกมา
ค่ะ ค่ะ พี่ป๊อปค่ะ ก็ดูทำไม่ยากนะคะ แต่ใช้เวลานิดนึงเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับก็ต้องเคี่ยวนิดนึงให้มันแบบตัวน้ำน้ำยาหรือน้ำเขาเรียกน้ำในผลไม้เนี่ยมันออกมาเพราะว่าตอนนี้เราเราใช้ผลไม้แห้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะอา อื
นะครับเราก็ต้อง
ม
ใช้ในการเคี่ยวหน่อย
ค่ะค่ะ
อย่างเช่นน้ำสองถ้วยนะครับเราก็เหลือถ้วยหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อ คือจริงๆเราต้องใช้ตัวของผลไม้แห้งไหมคะ หรือว่าใช้สดได้คะพี่ป๊อป
เออส่วนมากจะเราใช้เป็นแห้งครับเพราะว่าบางทีสดเนี่ยบางทีเราเราเก็บเก็บไม่ได้เออบางทีมันเน่าก่อนอะไรเงี้ยอันนี้เราสามารถเก็บได้ก็เอาผลไม้แห้งนี่มาทำ
แห้งอืม ไม่ได้ ค่ะค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ แล้วตอนนี้ได้หรือยังคะพี่ป๊อป
ตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้มันหอมมากค่ะ
เห็นไหมแล้วสีก็เข้มขึ้นนะครับเพราะว่าตัวยามันออกมาแล้ว
อืม ค่ะ อืม อา
นะครับ ทั้งตัวมะขามป้อมเดี๋ยวรสชาติเนี่ยมันจะออกมาอีกเหมือนกันก็คือมันจะมีรสเปรี้ยว
ค่ะ ค่ะ
ฝาด
เปรี้ยวฝาด
ครับ
เออ
นิดๆติดติดปลายขมนิดๆนะครับ
อา ที่เขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา
ใช่ครับเนี่ย
เออคือขมเป็นยาคือของดีอืมค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองชิมได้นิดๆก็ได้ครับ
ค่ะพี่ป๊อป
อืม
เราต้อง
เดี๋ยวเราต้องมากรองครับ
กรองก่อนใช่ไหมคะอันนี้คือมันได้แล้ว
ครับเดี๋ยวพี่
เราก็ต้องกรองได้เลยเนาะ
ได้แล้วเดี๋ยวปิดเดี๋ยวพี่ปิดไฟก่อนเนาะครับนะครับ
โอ้ย
นี่เข้มเลยนะครับ
น่าทานมาก สีออกแบบเป็นสีน้ำตาลเข้มๆหน่อยอ่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าให้ตันนึกนะคะ นึกถึงแบบว่ายาสมุนไพรไทย
อืม
ยาสมุนไพรจีนเลยอะพี่ป๊อป
เออ
สีเหมือนเลย
สีเหมือนเลยใช่ไหมครับ
แต่ดูแล้วน่าจะอร่อยกว่ายาสมุนไพร
เพราะอันเนี้ยจะไม่ขมเลยแต่มันจะแบบ
<laughs> อ่า มีฝาดนิดหน่อยค่ะ
มีฝาดนิดหน่อยพอเราพอเรากลืนน้ำลายไปปลายอะครับมันจะมีความหวาน
ค่ะ เดี๋ยวต้องชิม
ติดตรงโคนลิ้นหน่อย
อ่า
แต่เราก็ไม่ต้องมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทำเป็นสมูทตี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อ เราจะไปปั่นกันอีกทีนะคะคุณผู้ชมเป็นสมูทตี้ตรีผลานะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับอ่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ก่อนอื่นเราชิมกันก่อนไหมคะพี่ป๊อป
ได้เลยครับ
ตันอยากรู้มากว่ารสชาติของตรีผลาเป็นยังไง คืออันนี้คือครั้งแรกเลยนะคะ ที่ตันจะเคยชิมน้ำตรีผลา พี่ป๊อปด้วยไหมคะ
ได้เลยครับ
อ่า
พี่ก็แอบชิมตอนต้มไปแล้ว
อ้าว นี่ไง ตันไม่เห็น อุ้ยมันมีความเปรี้ยว แล้วก็ฝาดฝาดนิดนึงจริงด้วยค่ะพี่ป๊อป
อืม
อืม
อื้อฮือเปรี้ยว
เปรี้ยวกับฝาด
ฝาดแล้วก็มีแบบขมปลายๆเดี๋ยวพอกลืนน้ำลายปุ๊บจะมีหวานตรงคอนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่อืม
อืมให้มันชุ่มๆคอ
อืม นี่
เพราะอันนี้เราเข้มข้นเพราะเราเคี่ยวนาน
ค่ะอืม
ครับ
มันก็เลยจะแบบฝาดเยอะหน่อย
ใช่ครับก็คือฝาดเนี่ยเป็นตัวสำคัญ
ค่ะอ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของมีเรื่องของฝาดสมานช่วยบำรุง
อืม อื
บำรุงอะไรบำรุงตับได้ด้วย
ม ฝาดสมานคืออะไรคะพี่ป๊อป
ก็คือแบบมันเรื่องของฝาดสมานก็บอกว่าอะไรที่มันสมานเช่น
อืม
เราอาจจะเป็นแผลในกระเพาะหรืออะไรเงี้ยฮะช่วยในการรักษา
อืม
แผลในกระเพาะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย
อืม อืมมันเป็นกันเหมือนเหมือนกับการสมานแผล
ใช่ครับ
เลยเรียกว่าฝาดสมาน
ใช่ครับอืม
อ๋อรสชาติฝาดนี่แหละแล้วไปสมานแผลอืม
ใช่ครับอย่างเปรี้ยวฝาดเนี่ยเขาก็บอกมีสรรพคุณในช่วยในช่วยบำรุง
ค่ะ ค่ะ
บำรุงตับอย่างเงี้ยนะครับบำรุงร่างกายอย่างเงี้ยแล้วมีสรรพคุณอีกก็คือต้านอนุมูลอิสระ
อืม อืม อ่า
อืม
พี่ป๊อปค่ะตันว่ากินแบบสมูทตี้ดีกว่าค่ะเพราะแต่รู้สึกว่ามันแบบฝาดไปสำหรับตันอะ
ครับ อาได้เลยครับเนี่ยเราเดี๋ยวเรามาปรับให้มันเข้ากับยุคของเรานะครับ
เออค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันก็คือมีน้ำผึ้ง
ค่ะ
มีเกลือนิดหน่อยแล้วก็มีมะนาวให้แหลมขึ้นนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วเราจะเพิ่มผลไม้เข้าไปก็คือสับปะรด
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเกิดเรามีแอปเปิลเขียวก็ได้
อืม
นะครับมาใส่
อ
แล้วปั่นไปพร้อมกันเลยแล้วใส่น้ำแข็ง
ื ม อุ๊ย
จะช่วยให้สดชื่นมากขึ้น
น่าทานมากเลยค่ะพี่ป๊อปอ่ะ
เรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อ้าวตัวแรกเดี๋ยวพี่จะเอาตัวน้ำตรีผลานี้ใส่ลงไปก่อน
ใส่ก่อนอืม
โดยประมาณนะครับเอาเราเราแบบไม่ต้องมากให้พอมีรสชาตินิดนึงรสชาติของยาไอตีไอยาตรีผลาเนี่ยนะครับ
อ๋อใช้ไม่เยอะประมาณแบบสองถ้วยตวงของของทัพพี
ใช่ครับอ่าแล้วก็สับปะรดนะครับใส่ลงไป
ค่ะอืม อืม สับปะรดก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ใส่เยอะได้หน่อย
ได้ครับแล้วก็น้ำน้ำผึ้ง
ค่ะเออ น้ำผึ้งใครชอบหวานก็ซัดได้เต็มที่
ครับ ชอบหวานไหมครับ
<laughs> ชอบหวานค่ะ <laughs> ค่ะ
อ่ะแต่หวานไม่มากเนาะเอาเอาพอประมาณ
อืมให้แบบว่ารสกำลังดี
ครับ
ค่ะ
เกลือนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ทำให้เหมือนน้ำผลไม้เลยนะน้ำสมูทตี้ผลไม้นิดนึงนิดเดียวนะครับลดเพิ่มความจัดนิดนึงก็คือน้ำมะนาว
อืม ค่ะ
อืมนะครับต่อไปก็น้ำแข็งครับ
ครับน้ำแข็งนี่เวลาเราทำสมูทตี้เราใส่ประมาณเท่าไหร่คะพี่ป๊อก
เราก็ใส่แบบพอให้มันมีเกล็ดน้ำแข็งอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้มันเขาเรียกอะไรดูให้มันสมดุลกันนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดเราใส่มากบางทีมันรสชาติมันอาจจะจืดเกินไปนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราก็มาปั่นกันทำสมูทตี้แบบแบบรักษาสุขภาพแบบเราๆอ่า
อืม คือแบบเหมาะกับวัยนี้ไงเพราะวัยเนี้ยเขาอาจจะไม่ทานแบบฝาด
อืม
คือวัย
วัยไหนครับวัยไหนเอาวัยตัน <chuckles> เออ
วัยตัน <laughs> วัยพี่ป๊อปด้วยนะคะ ก็คือแบบว่าอะคนคนยุคเก่าอาจจะทานฝาดได้แต่คนยุคใหม่เนี่ยอาจจะแบบติดอร่อย
ครับ อ่า
อ่าถ้าติดอร่อยก็อาจจะต้องเป็นสมูทตี้คือมีสับปะรดเข้ามาช่วยมีน้ำผึ้งมีมะนาวเข้ามาช่วย
อ่า ครับ คือติดหวานได้แต่หวานน้อยอ่า
ใช่ค่ะอ่า
ครับ
ดีกว่ากินฝาดอะค่ะพี่ป๊อป <laughs> อืม
<chuckles> ได้ครับ ให้ถูกให้ถูกปากแล้วกันแล้วก็รักษาสุขภาพไปในตัว
ใช่ ใช่ค่ะอ่า
ครับเดี๋ยวเรามาปั่นกันนะครับอืมอืมล้างหมดละ
อืม
อืม เนี่ยเราก็จะปั่นสักพักหนึ่งนะครับพอแบบดูเป็นสมูทตี้แบบเออแล้วก็แบบถ้าเกิดจะจะเพิ่มหวานก็เพิ่มได้
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
อืม อ่าโอเค
อุ้ยได้แล้วอันนี้เป็นขนาดแบบกำลังทานคนสองคนเลยนะคะพี่ป๊อป
นิดนึง ใช่ครับประมาณแก้วคนละแบบ
คนละแก้วค่ะ
ใช่ครับ แก้วหนึ่งพอดี
พอดีเลย
พอดีเลย
พี่ป๊อปขาอยากทานแล้วค่ะ
ครับ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้องโบตัน
ค่ะแต่เรามาแต่งให้มันดู
แต่ต้องให้น้องโบตันแต่งอาจจะเอาใช้เอ่อมะนาวมะนาวเหลืองนะครับฝาน
มะนาวมะนาวเหลืองนี่นะคะคุณผู้ชม
นะครับให้น้องตันฝานแล้วแต่งสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อืม
ถูกไหมคะอันนี้ถูกไหมคะพี่ป๊อปอ่า
ถูกครับ อ่าเป็นแว่นๆนะครับแว่นบางๆอ่า
เอาสักกี่อันดีคะ
เอาเอาชิ้นตรงชิ้นใหญ่ๆเนี่ยครับ
ชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยว
เออแล้วก็บากนิดนึงอ่า นี่นะครับอ่าแล้วน้องตันก็วางเสียบที่ปากแก้วเลยครับ
อื ม เสียบเลยนะคะ
ครับ
อันนี้
เออ
นี่นะคะอู้สวยมากเลยค่ะโอ้
เป็นสมูทตี้ตรีผลานะครับ เดี๋ยวลองชิมกัน
ได้ค่ะพี่ป๊อป
ครับ
พี่ป๊อป
เรียบร้อยไหมครับฝีมือใครเอ่ย
ฝีมือตัดและพี่ป๊อปแล้วกันค่ะขอแชร์ด้วยอ่าคุณ
ได้เลยครับ ครับเอาเดี๋ยวลองชิมกันดูครับ
ได้ค่ะคุณผู้ชมดูสิคะว่าสีน่าทานมากเดี๋ยวโบตันขอชิมก่อนนะคะ
อืม ลองชิมดูครับ เป็นเมนูสุขภาพสำหรับน้องโบตันโดยเฉพาะ
อืม พี่ป๊อป
ครับ
ที่เราบอกว่าชิมเมื่อกี้ค่ะก่อนที่จะเป็นสมูทตี้อ่ะ
อืม ครับ
รสชาติฝาดเนี่ยเบาลงไปเลยเพราะว่า
อืมเพราะมันมีผลไม้ไปช่วย
อ๋อ ดื่มง่ายใครที่แบบว่าไม่ชอบกินขมไม่ชอบกินฝาดก็ทำเป็นสมูทตี้แบบนี้ดีกว่าทานง่ายขึ้นเยอะเลย
ครับ ครับ ได้สรรพคุณเขาบอกได้สรรพคุณ
ใช่สรรพคุณก็ยังอยู่ครบนะคะอ่ะเดี๋ยวตัดไปทานต่อก่อนนะคะ
ครับ ได้เลยครับ
ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ สุขภาพดี ที่ H-Zone H-Zone โซนสุขภาพดี